ปูคนบุรีรัมย์หน่อย เอ่ออย่างนี้นะครับ
เราอาจจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะกูเพิ่ง มาขับรถทำหน้าที่เพื่อศักดิ์ศรีของคนบุรีรัมย์นะครับ ใครมีน้ำใจกับเรา ที่จะมาเป็นคนขี่ของแต่ละค่ายที่มี ค่ายไหนจะน่าติดตามผมเองก็คงต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณใจกัน สัญญาว่า จะตัว จี พี แล้วก็เป็นที่เดียวในโลกเหมือนกัน
นี่นี่ออกมาแล้ว
อ่า
นี่
เดี๋ยวครับ รักษาชื่อเสียงของคนบุรีรัมย์ เมืองบุรีรัมย์ จะบริการ
อีกทีครับ
กู้ กู้ โอเคขอบคุณครับ ต่อไปขอเรียนเชิญ
โอเคครับตรงกลางนะครับ
สู้เลยครับ